ข้อที่ห้าครับเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วหน้าที่พลเมืองครับ เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องข้อหนึ่งประเทศไทยมีการใช้กฎหมายอิสลามเฉพาะเรื่องครอบครัวและมรดกสำหรับชาวไทยมุสลิมที่เป็นคู่ความในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและสงขลาอ่ะประโยคนี้ถูกหรือผิดจะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยใช้กฎหมายระบบ civil law ก็คือเป็นลายลักษณ์อักษรแต่เราก็จะมีบางพื้นที่ที่เราต้องใช้กฎหมายอิสลามครับเนื่องจากว่าจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยจะเป็นจังหวัดที่มีคนนับถือศาสนาอิสลามอยู่ค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยประเทศไทยก็เลยอนุญาตให้มีการใช้กฎหมายอิสลามด้วยนะแต่มันมีเงื่อนไขคือหนึ่งเลยคือต้องเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวและมรดกเขียนหนึ่งเลยแปลว่าอะไรแปลว่าต้องทะเลาะเรื่องครอบครัวและมรดกถ้าทะเลาะเรื่องอื่นเรื่องสัญญาหรือเรื่องอาญาหรือเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องครอบครัวและมรดกเนี่ยยังใช้กฎหมายหลักของประเทศไทยอยู่นะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สองคือคนทะเลาะกันต้องเป็นชาวไทยมุสลิมทั้งคู่เลยนะแปลว่าถ้าเกิดเป็นคนศาสนาพุทธทะเลาะกับคนศาสนาอิสลามถึงแม้ว่าจะเป็นคดีกฎหมายครอบครัวและมรดกยังใช้กฎหมายของไทยอยู่นะอันข้อนี้เป็นเบอร์สองดูต่อครับต้องทะเลาะในสี่จังหวัดคือแปลว่าถ้าทะเลาะในจังหวัดอื่นยังใช้กฎหมายไทยนะสี่จังหวัดนี้คือปัตตานียะลานราธิวาสและสงขลาข้อนี้ผิดเลยผิดตรงนี้นี่ไม่ใช่สงขลาต้องเปลี่ยนเป็นสตูลเป็นความจำขั้นสูงมากๆนะครับมาอันข้อหนึ่งห้ามตอบข้อสองครับระบบกฎหมายไทยเป็น civil law ครับซึ่งเป็นระบบกฎหมายที่ยึดกฎหมายลายลักษณ์อักษรเป็นหลักตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าและมีการประกาศใช้เพราะว่ามันมีการประกาศใช้กฎหมายแพ่งเป็นครั้งแรกข้อนี้โอเคมาดูกัน civil law ใช่และเป็นกฎหมายเป็นอักษรใช่และเกิดขึ้นสมัยรัชกาลห้ายิ่งใช่ใหญ่เลยเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่คือมีการออกกฎหมายหรือเขียนกฎหมายเป็นลักษณะกระบวนการขั้นตอนตามแบบตะวันตกเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีผู้ช่วยรัชกาลที่ห้าคือกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์หรือพระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์คนนี้เนี่ยคือเป็นฉายาคือบิดากฎหมายไทยนะฮะได้เข้ามาเป็นไปเรียนเมืองนอกมาจบด้านกฎหมายแล้วพอเข้ามาในเมืองไทยก็มาพัฒนาปฏิรูประบบการศาลและกระบวนการยุติธรรมเป็นคนที่สอนโรงเรียนกฎหมายในเมืองไทยด้วยนะและเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมคนแรกด้วยนั่นเองฮะข้อนี้ก็ใช่แต่ข้อนี้มันผิดตรงช้อยหลังนี่เพราะว่ากฎหมายที่ออกฉบับแรกในสมัยรัชกาลที่ห้าไม่ใช่กฎหมายแพ่งครับแต่เป็นกฎหมายลักษณะอาญา รศหนึ่งสองเจ็ดนี่คือชื่อเต็มนะผิดเลยและจริงๆกฎหมายแพ่งเกิดขึ้นครั้งแรกสมัยรัชกาลที่หกตัดทิ้งข้อที่สามครับการบังคับใช้กฎหมายไทยตามลำดับศักดิ์แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเขาจะวัดเราว่ารู้ไหมว่ากฎหมายไทยมันมีลำดับด้วยแน่นอนครับมันก็มีลำดับจากสูงไปต่ำซึ่งแน่นอนว่ากฎหมายที่สูงสุดที่เป็นบอสเนี่ยกฎหมายฉบับลูกๆเนี่ยออกมาขัดแย้งกับบอสไม่ได้เพราะถ้าเกิด content หรือเนื้อหามันขัดแย้งกับกฎหมายชั้นบนสุดเนี่ยก็จะใช้งานไม่ได้โอเคไหมครับไล่ดีกว่าครับแน่นอนสูงสุดคือรัฐธรรมนูญถูกต้องตามมาคือพระราชบัญญัติอ่ะใช่พระราชบัญญัติเป็นกฎหมายที่ออกโดยสสสวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาก็คือรัฐสภาเองแสดงว่ากฎหมายนี้ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัตินั่นเองนี่ต่อมา step สามพระราชกำหนดเนี่ยฉายาคือกฎหมายฉุกเฉินออกได้ทันทีเรื่องเร่งด่วนใช่ไหมครับอันนี้ต่อเลยนะนี่ไงเจอจุดผิดแล้วผิดตรงนี้ครับเพราะว่า step สี่คือพระราชกฤษฎีกา step step ห้าคือกฎกระทรวงมันสลับกันมันสลับกันนี่มันผิดตรงนี้อ่างั้นข้อสามก็ตอบไม่ได้นะส่วนกฎหมายท้องถิ่นเป็นลำดับต่ำสุดสุดท้ายใช่เพราะว่าใช้เฉพาะในพื้นที่ท้องถิ่นนั้นๆเช่นออกโดยอบตอบจเทศบาลกทมแล้วก็พัทยาเองคราวนี้ให้ความรู้เพิ่มเติมก็คือว่ากฎหมายสามฉบับนี้พระราชกำหนดกฤษฎีกาและกฎกระทรวงเนี่ยอันนี้ออกโดยคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลแสดงว่าออกโดยฝ่ายอะไรนั่นเองฝ่ายบริหารอันนี้ให้ทราบนะขั้นข้อที่สามห้ามตอบนะครับมาดูช้อยที่สี่ครับกรณีที่ไม่มีกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรมาบังคับใช้ในการอุดช่องว่างของกฎหมายจะใช้การเทียบเคียงใช่เทียบเคียงข้อนี้จะวัดว่าเราเทียบเคียงถูกไหมคือประเทศไทยเราเป็นกฎหมาย civil law ครับแปลว่าใช้กฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเกณฑ์เปิดตามว่าไปตัวตามตัวอักษรเลยแต่คราวนี้ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่มีจะอุดช่องว่างยังไงเขาจะใช้กฎหมายมาเทียบเคียงแบบนี้นะฮะ step แรกเขาจะใช้จารีตท้องถิ่นก่อนว่ามีจารีตท้องถิ่นพูดเรื่องนี้ไหมก็จะว่าไปตามจารีตถ้าไม่มีจารีตก็จะเป็นกฎหมายที่ใกล้เคียงและถ้าไม่มีกฎหมายใกล้เคียงเขาจะใช้กฎหมายหลักกฎหมายทั่วไปหลักกฎหมายทั่วไปคือพวกแบบกฎหมายสุภาษิตของกรีกโรมันอะไรประมาณนี้ครับซึ่งข้อที่สี่ก็ห้ามตอบเลยเพราะว่ามันเรียงสลับกันนี่ข้อนี้ตอบข้อที่ห้ามาดูซิว่าถูกยังไงฮะในกรณีฉุกเฉินหรือมีความจำเป็นเร่งด่วนเห็นไหมเช่นเรื่องของความมั่นคงของชาติเรื่องของความปลอดภัยสาธารณะเรื่องของภาษีหรือเรื่องเงินตราที่มันต้องด่วนหรือรับหรือเรื่องภัยพิบัติเขาบอกว่าจะต้องออกกฎหมายเป็นพระราชกำหนดใช่ไหมคำตอบคือถูกต้องเลยครับเพราะว่ากฎหมายพระราชกำหนดเนี่ยเป็นกฎหมายพิเศษที่รัฐธรรมนูญบอกเลยว่าให้คุณนายกรัฐมนตรีสามารถออกกฎหมายฉบับนี้ได้เลยโดยไม่ต้องผ่านรัฐสภาสสสวไม่ต้องเลยนะเพราะว่าบางเรื่องบางเรื่องมันต้องฉุกเฉินไงอันฉายาของกฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายฉุกเฉินนี่อีกฉายาหนึ่งของกฎหมายพระราชกำหนดคือกฎหมายชั่วคราวที่เรียกว่ากฎหมายชั่วคราวเพราะว่ารู้ไหมครับเมื่อผ่านสถานการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วนนั้นแล้วนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจในการยกเลิกไม่ต้องใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีบอกว่าอุ๊ยกฎหมายพระราชกำหนดฉบับนี้สวยงามมากน่าใช้ต่อมันดีมันทันด่วนทันสมัยมากอยากให้ใช้ต่อทำยังไงนายกรัฐมนตรีต้องเอากฎหมายตัวนี้เนี่ยไปให้รัฐสภาครับให้สสสวพิจารณาครับว่าโอเคจะใช้ต่อไหมถ้าสสสวหรือรัฐสภาบอกว่า oh no ไม่ให้ใช้ต่อก็เลิกใช้ครับก็คือปิดจ็อบไปเลยแต่ถ้าบอกว่าโอเคใช้ต่อได้ใช่ไหมครับก็แน่นอนว่าก็ได้ใช้ต่อไป ก็ได้ใช้ต่อโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะใช้ชื่อพระราชกำหนดเหมือนเดิมต่อไปแต่ก็จะเป็นที่รู้กันว่าพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยฐานะศักดิ์ศรีเท่ากับพระราชบัญญัติที่ออกโดยสสสวนั่นเองครับอันข้อนี้ตอบข้อที่ห้าครับ